Born of Rock Island, forged in steel, Tac Ultra M S, the warrior seal. A century of legacy runs through his veins, unbreakable spirit, enduring the pain. Tac Ultra M S, the legend.
เมื่อพูดถึงประเทศฟิลิปปินส์หลายคนอาจจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวทะเล ผู้คนที่เป็นมิตร ดนตรีและศิลปิน หรือแม้แต่การกีฬา แต่ในความเป็นจริงแล้วฟิลิปปินส์ยังเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธปืนที่แข็งแกร่งมากแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมาอย่างยาวนาน โรงงานอาร์มสกอร์มีพัฒนาการเริ่มต้นจากการเป็นผู้นำเข้า ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นผู้ผลิต จนถึงการเข้าซื้อกิจการในต่างประเทศ และกลายเป็นผู้ผลิตอาวุธปืนรายใหญ่ที่สุดในอาเซียนครับซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์จะถูกส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ สร้างรายได้ให้กับประเทศปีละมหาศาลครับ Rock Island Armory เป็นแบรนด์ของอเมริกาที่ถูก อาร์มสกอร์ ซื้อไป และใช้ในการทำตลาดในต่างประเทศ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับ เรียกได้ว่าซื้อแบรนด์อเมริกามาทำปืนขายให้กับคนอเมริกันครับ ปืนส่วนใหญ่ของ Rock Island Armory จะเป็นปืนระบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และมีให้เลือกหลายสิบรุ่นหลายขนาด ซึ่งแม้ในศตวรรษที่ ยี่สิบ นี้จะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดต่างๆไปบ้าง แต่คอนเซปต์หลักก็ยังคงเดิมครับ Rock Island Armory หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Tac Ultra เอ็ม เอส กระบอกที่เรากำลังจะรีวิวนี้เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติขนาดกลางในตระกูล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ซึ่งคำว่า เอ็ม เอส ก็ย่อมาจากคำว่า Mid Size ครับ ใช้กระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดยอดนิยมในปัจจุบัน ตัวปืนทำจากเหล็กกล้าชุบ parkerized ทั้งกระบอก ทำงานด้วยระบบ recoil ลำกล้องควบคุมการขัดกลอนด้วยห่วงตรงเตงตามแบบฉบับของปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ แมกกาซีนจุ สิบ นัด และน้ำหนักปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ กรัมครับสิ่งที่พิเศษของ Tac Ultra เอ็ม เอส คือการเลือกใช้ลำกล้องแบบ bull barrel ยาว สี่จุดสาม นิ้วและคางเต็ม ซึ่งส่วนใหญ่เรามักจะไม่ค่อยได้เห็นปืนทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ยี่ห้อไหนทำกันนะครับ ทั้งสองส่วนนี้ออกแบบมาเพื่อให้ตัวปืนมี balance น้ำหนักไปทางปลายปากกระบอกเพื่อช่วยลดแรง recoil ครับ นอกจากนี้ยังใช้หลอดครอบสปริงหรือ reverse plug แบบเสริมรองรับท้องลำกล้อง และใช้ guide rod ยาวแบบชิ้นเดียวตลอดเพื่อช่วยเพิ่มความแม่นยำครับ ในส่วนของสไลด์ด้านบนปาดโค้งแบบ round top ทรงคลาสสิกดั้งเดิม ด้านหลังของสไลด์มีร่องจับกันลื่นความกว้างพอดีนิ้ว ช่วยให้ดึงสไลด์ได้อย่างสะดวกไม่เจ็บมือครับ ส่วนช่องคายปลอกกระสุนปาดผายกว้างและลึกเพื่อให้การคัดปลอกเป็นไปอย่างสมบูรณ์ที่สุด สำหรับระบบความปลอดภัยของ Tac Ultra เอ็ม เอส นี้ให้มาอย่างครบครันตามที่ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มีครับ เริ่มจากหลังอ่อนสันหนานะครับ หางยาวมีหลุมรับนกสับและป้องกันง่ามมือของผู้ยิง คันห้ามไกให้มาทั้งสองข้างคือข้างซ้ายและข้างขวา กดใช้งานสะดวกและไม่แข็งครับ และมีร่อง half cock เป็นระบบความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไกปืนอลูมิเนียมเจาะโปร่งลดน้ำหนักแบบ skeletonize มีสกรูปรับหยุดไกและตั้งมาเรียบร้อยจากโรงงานครับ สำหรับไกของ Tac Ultra เอ็ม เอส นี้จะมีการปรับแต่งและขัดลื่นมาจากโรงงานให้แบบพอดีพอดีในระดับปืนใช้งาน ชั่งน้ำหนักไกได้ ห้าจุดสองห้า ปอนด์ ไกหลุดคมไม่มีอาการลากหรือถลำนะครับ และ reset สั้นตามแบบฉบับปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ ศูนย์หน้าฝังแท่งไฟเบอร์ออปติกสีแดงนะครับ ส่วนศูนย์หลังทรงต่อสู้ low profile ปรับได้สี่ทิศทาง แต้มจุดขาวใบศูนย์ทั้งสองข้าง ระยะห่างศูนย์หน้าหลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรตามขนาดของปืนนะครับ จัดศูนย์แบบ สาม จุดเรียง ซึ่งจุดสีแดงของศูนย์หน้าเด่นมองเห็นได้ชัดเจน ช่วยให้จัดศูนย์ในการยิงเร็วๆได้ดีครับ ในส่วนของด้ามปืนแกะ checker แนวตั้งด้านหน้า ประกับด้ามทำจากวัสดุ จี สิบ แกะลายกันลื่นที่ให้การเกาะยึดที่ดีในทุกสภาพไม่ว่าเปียกหรือแห้งนะครับ ส่วน main spring housing ด้านหลังแกะ checker ละเอียด และด้ามปืนมีความยาวเท่ากับด้าม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ขนาด full size ทำให้เรา grip ปืนได้อย่างถนัดกระชับเต็มมือทุกนิ้ว ปุ่มปลดแมกกาซีนทรงกลมตามมาตรฐาน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และที่ประกับด้ามมีการปาดเนื้อบริเวณนิ้วโป้งออกเพื่อให้กดปุ่มปลดแมกกาซีนได้ง่าย และมีบ่อแม็กขนาดเล็กที่ปลายด้ามเพื่อให้บรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืนได้อย่างแม่นยำครับสำหรับแมกกาซีนของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ขนาด เก้ามิลลิเมตรจะจุได้เต็มที่ สิบ นัด ซึ่งเมื่อรวมกับในรังเพลิงอีกหนึ่งนัดจะทำให้ปืนกระบอกนี้สามารถจุกระสุนได้มากสุดถึง สิบเอ็ด นัดครับ Unbox นะครับ เมื่อเปิดกล่องพลาสติกแข็งบุฟองน้ำสีดำเราจะพบปืน tac Ultra เอ็ม เอส หนึ่ง กระบอก แถมแมกกาซีนให้ สอง อันและคู่มือการใช้งานครับ ในการถอดปืนทำได้ง่ายแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วไปครับ เริ่มจากปลดแมกกาซีน ตรวจสอบรังเพลิงให้เรียบร้อยว่าไม่มีกระสุน ดึงสไลด์ถอยหลังมาที่จังหวะนี้แล้วถอดสลักกันค้างสไลด์ออกนะครับหงายสไลด์และดันชุด guide rod จนสุดจะเห็นรูเล็กๆนี้นะครับ ให้ใช้ลวดหรือคลิปหนีบกระดาษสอดเข้าไปขัดไว้ในรูนี้ และถอดชุดสปริง guide rod ออกทางด้านหลังครับ จากนั้นพับห่วงตรงเตงมาทางด้านหน้าและถอดลำกล้องครับ สังเกตดูนะครับว่าคางปืนส่วนหน้านี้หนาจริงๆครับ ซึ่งให้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักถ่วงปลายปากกระบอกเพื่อลดแรง recoil มาดูการทำงานของ reverse plug นะครับ จะทำหน้าที่คอยประคองท้องลำกล้องไม่ให้มีการสั่นสะเทือนมาก เพื่อช่วยให้ปากกระบอกนิ่งขึ้น และมีผลให้ปืนมีความแม่นยำครับ ลำกล้องยาว สี่จุดสาม นิ้ว หก เกลียวเวียนขวา สังเกตดูนะครับว่ามีทางลาดป้อนกระสุนในตัว ซึ่งต่างจาก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แบบดั้งเดิม และเป็นแบบ para-ramp ครับ คือฐานทรงโค้งรับกับโครงปืนเพื่อกระจายแรงกระแทกนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงและกระจายแรงได้ดีกว่าแบบตรง ทำให้มีความทนทานในระยะยาวครับ ในส่วนของสไลด์ครับเป็นแบบซีรีส์เจ็ดสิบ นะครับ คือไม่มีสมอกั้นเข็มแทงชนวน และเก็บงานมาได้อย่างเรียบร้อยดีครับ ในการทดลองยิงนะครับ เราใช้กระสุน สาม แบบคือ Thai Arms หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซี เอ็ม เจ Bullet Master หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เอฟ เอ็ม เจ และ Magtech หนึ่งร้อยสิบห้า เอฟ เอ็ม เจ ครับ ตัวปืนให้ความแม่นยำดีครับ ด้ามปืนแบบ full size แบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มีความยาวพอให้ grip ปืนได้เต็มมือ และพื้นผิวของประกับด้าม จี สิบ ช่วยเพิ่มการเกาะยึด โดยรวมแล้วทำให้ grip ปืนได้อย่างกระชับแน่น คุมแรง recoil ได้ไม่ยากครับ ในส่วนของ recoil ของตัวปืนนะครับ ด้วยน้ำหนักที่หนักไปทางปลายปากกระบอกของคางปืนและลำกล้องหนาแบบ bull barrel ทำให้ปืนกระบอกนี้ยิงได้ค่อนข้างนุ่มนวลเมื่อเทียบกับปืนขนาดเท่ากันครับ ส่วนศูนย์หน้า fiber optic สีแดงของตัวปืนช่วยให้สามารถจัดศูนย์เพื่อยิงนัดต่อไปได้อย่างรวดเร็วครับ โดยสรุปแล้ว Rock Island Armory หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง tac Ultra เอ็ม เอส เป็นปืนที่ให้ประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับทั้งการป้องกันตัว การแข่งขันหรือการฝึกซ้อมยิงนะครับ ด้วยราคาที่ไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้รับ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบปืนแบบ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ ขอขอบคุณ สิงห์ทอง Firearms ผู้ส่งทดสอบ บริษัทไทยอาร์มส์ บริษัท Bullet Master สนามยิงปืนภูมิไพลิน และสนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ Rock Island Armory Tac Ultra เอ็ม เอส เก้า มิลลิเมตร อย่างละเอียดโดย ดรพนิสวนชำนาญเวชได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ ห้าเก้าเจ็ด กรกฎาคม หกเจ็ด และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ